ฝนเทกระหน่ำจนเสียงใบไม้กลบทุกอย่าง รถกระบะเก่าแล่นเข้ามาท้ายหมู่บ้าน ชายคนขับไม่พูด ไม่เหลียวซ้าย ไม่มองขวา ใต้เบาะมีเพียงปืนลูกซองสั้นกับกระดาษแผ่นเดียว มีชื่อเขียนไว้บรรทัดแรกว่า ไอ้เก่ง เขาคือเสือ เสือยง ที่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้านเพราะโดนใส่ร้าย พ่อเขาถูกเผาทั้งเป็นกลางทุ่ง น้องสาวขายให้พวกผู้มีอิทธิพล ทั้งทั้งที่อายุแค่ สิบสี่ ยงจอดรถไว้ข้างทาง ฝนยังตกไม่หยุด เขาเดินฝ่าความมืด ลัดทุ่งข้าวโพดที่เคยวิ่งเล่นกับน้องสาว กลางไร่คือกระต๊อบไม้ แสงตะเกียงสลัวลอดออกมาจากฝาไม้เก่า ไอ้เก่งนอนอยู่กับเมียในมุ้ง เสียงกรนเบาๆ สลับกับเสียงฟ้าร้อง ยงแทรกเข้ามาในบ้าน ปืนลูกซองในมือชี้ไปที่อกของไอ้เก่ง เขาไม่รอให้มันฝันดีจนเช้า ปัง เสียงปืนดังกระแทก ไอ้เก่งลุกพรวด ดิ้นอยู่แค่สามวินาที ก่อนจะนอนแน่นิ่งในกองเลือด เมียมันตะโกนลั่น ยงกระชากผ้าพันคอจากราว แล้วมัดติดไม้ไผ่ เอาป้ายกระดาษแปะลงบนอกศพ เขียนไว้ด้วยลายมือว่า ไอ้พวกชั่ว กูมาล้างแค้นแทนพ่อกู เขาหันมามองเมียมัน ดวงตาหญิงสาวสั่นเทา ตัวสั่นราวกับเพิ่งตกนรก ยงพูดแค่ประโยคเดียวว่า มึงจะเป็นคนถัดไป ถ้าเสือกไปปากโป้งกับใคร จากนั้นเขาหายไปในความมืด ปล่อยให้เสียงฟ้าร้อง กลบกลิ่นคาวเลือดที่ฟุ้งทั่วห้อง รุ่งเช้า หมู่บ้านปั่นป่วน ศพไอ้เก่งถูกพบกลางไร่ มันตายตาไม่หลับ ผู้ใหญ่เสนมองศพลูกน้องตัวเอง หน้าเริ่มซีด เขากระซิบกับลูกน้องเสียงต่ำว่า หรือว่าไอ้ยงมันจะกลับมา ศพไอ้เก่งนอนแน่นิ่งกลางไร่ข้าวโพด ปากอ้าค้าง แขนขาแข็งเกร็ง เลือดยังชุ่มอกเสื้อ รอยกระสุนเจาะเข้าเต็มๆตรงกลางใจมัน ข้างตัวมันมีไม้ไผ่ปักป้าย เขียนด้วยลายมือหยาบๆว่า ถึงเวลาที่กูจะเอาคืนแล้ว เสียงหวีดร้องของเมียมันดังลั่นแต่เช้า ชาวบ้านพากันมุง บางคนยกมือไหว้ บางคนกลั้นหายใจ ไม่มีใครกล้าแตะศพ ไม่มีใครกล้าถามเมียมันว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกคนจำวิธีฆ่าแบบนี้ได้ดี มันคือฝีมือของเสือยง เสือตัวเก่าที่เคยถูกไล่ออกจากป่านี้ไป ข่าวไปถึงผู้ใหญ่เสนในไม่กี่ชั่วโมง แกนั่งนิ่งอยู่กลางลาน สูบบุหรี่จนมือสั่น ลูกน้องสองคนยืนข้างๆ ไม่กล้าพูดอะไร แน่ใจนะว่าเมียมันไม่เห็นหน้า ผู้ใหญ่ถามเสียงเรียบ มันใส่ผ้าคลุมหน้าครับ รู้แค่ว่ามันเดินได้เงียบฉิบหาย ลูกน้องตอบ แล้วมึงคิดว่าใครทำ เสียงผู้ใหญ่เริ่มแข็ง ลูกน้องเงียบ ก้มหน้า ผู้ใหญ่เสนขยี้บุหรี่ลงพื้น ก่อนพูดช้าๆว่า ถ้ามันกลับมาจริง อีกไม่นาน พวกมึงก็ตายหมดนั่นแหละ คืนนั้น ผู้ใหญ่เสนสั่งลูกน้องสองคนเฝ้าป่าท้ายหมู่บ้าน เส้นทางเดียวที่เชื่อมเข้าไร่เก่า ที่เคยเป็นบ้านของยงกับพ่อ แต่พอรุ่งเช้า ลูกน้องทั้งสองคนก็หายตัวไป เหลือเพียงรอยรองเท้าบูทข้างหนึ่ง และปลอกกระสุนเก่าที่ตกอยู่กลางโคนไม้ใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยงนั่งเงียบอยู่บนต้นไม้สูง มองไฟจากบ้านผู้ใหญ่เสนไกลๆ มือยังถือปืนลูกซอง ตาซ้ายยังบวมช้ำจากการซุ่มยิงเมื่อคืน ไอ้เสน มึงฆ่าพ่อกูแล้วเผากลางหมู่บ้าน มึงจับน้องสาวกูไปแลกกับผลประโยชน์ แล้วคิดว่ากูจะลืมง่ายๆเหรอ เขาหยิบกระดาษแผ่นใหม่ออกมา เขียนชื่อไว้ด้วยมือที่เต็มไปด้วยแผล ชื่อถัดไปคือ เสี่ยจอม เสียงลือกระหึ่มไปทั่วหมู่บ้าน ร้านค้าในตลาดปิดเร็วกว่าปกติ ชาวบ้านเริ่มพูดกันว่า ยง เสือยงกลับมาแล้ว แต่ละคนไม่กล้าเอ่ยเต็มปาก กลัวถูกหาว่าสร้างเรื่อง กลัวถูกเก็บเหมือนไอ้เก่ง ผู้ใหญ่เสนเดินเข้าลานประชุมหมู่บ้าน หน้านิ่งแต่แววตาร้อนรน ลูกน้องสิบกว่าคนยืนรายล้อม มือแตะขอบเข็มขัด บางคนมีกระบอกปืนยื่นออกจากเสื้อ มึงทุกคนฟังให้ดี ตั้งแต่นี้ห้ามพูดชื่อมันอีก ถ้าใครเรียกชื่อไอ้ยงอีกครั้ง กูจะถือว่าเป็นพวกมัน เสียงหายใจทั่วลานเหมือนหยุดลง ความเงียบเย็นเยียบ แม้แต่หมาก็ไม่เห่า หลังประชุม เสี่ยจอม เจ้าของบ่อทรายรายใหญ่ที่สุดในอำเภอ เดินเข้ามาหาผู้ใหญ่เสนหลังลาน เรื่องเมื่อคืนจริงเหรอ ศพไอ้เก่งใช่ฝีมือมันจริงเหรอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เสนไม่ตอบทันที สูบบุหรี่ก่อนเป่าควันใส่หน้าเสี่ยจอม มึงคิดว่ามีใครกล้ายิงลูกน้องกู แล้วเขียนไว้ที่ศพแบบนั้นอีกเหรอ นอกจากมัน เสี่ยจอมหน้าเริ่มซีด เพราะเขาคือหนึ่งในคนที่เคยมีส่วน ในการซื้อน้องสาวของยงมาอยู่บ้านตัวเอง คืนนั้น ที่บ้านเสี่ยจอม ห้องนอนหรูหรา ภรรยาลับของเขานั่งเหม่ออยู่ปลายเตียง หญิงสาวอายุราวสามสิบใบหน้าซูบซีด ข้อมือบางมีรอยฟกช้ำ แววตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เธอชื่อว่าแตน น้องสาวของยงที่เคยถูกลากออกจากบ้าน ตอนพ่อโดนเผาทั้งเป็น สิบห้าปีผ่านไป เธอกลายเป็นเพียงผู้หญิงเงียบๆ ที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอร้องไห้ทุกคืน และไม่มีใครรู้ว่าเธอเพิ่งได้ยินข่าวศพไอ้เก่งเมื่อเช้า อีกฟากของหมู่บ้าน ยงนั่งอยู่บนหินริมลำธาร มือขวากำปืน มือซ้ายกำแหวนเงินวงหนึ่ง แหวนของพ่อ ที่เขาเก็บได้จากกองเถ้าถ่านเมื่อสิบห้าปีก่อน คนอื่นอาจกลัวชื่อกู แต่มึงทั้งพวกจะกลัวกระสุนกูมากกว่า เขาลุกขึ้น เดินหายไปในแนวป่า พร้อมเตรียมกระสุนลูกใหม่สำหรับคนที่ชื่อว่า เสี่ยจอม เสี่ยจอมไม่เคยนอนหลับได้สนิทเลย นับแต่รู้ข่าวศพไอ้เก่ง เขาสั่งเพิ่มคนเฝ้าบ้าน ติดกล้องวงจรปิดรอบรั้ว แต่ใจมันยังสั่น เพราะรู้ว่าคนที่มันเคยเหยียบไว้กลับมาแล้ว ภายในบ้าน แตนหญิงสาวที่เคยเป็นน้องยง นั่งก้มหน้าอยู่มุมห้อง มือกอดท้องน้อยๆอย่างเงียบงัน เธอไม่เคยเล่าเรื่องตัวเองให้ใครฟัง แม้แต่คนใช้ในบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงเงียบๆคนนี้ คือเหยื่อที่ถูกซื้อมาแลกอำนาจ ถูกหลอกว่าจะช่วยชีวิตพ่อ แต่สุดท้าย ทั้งพ่อและพี่ชายก็หายไปจากเธอ คืนนี้ เสี่ยจอมกลับดึก เปิดประตูห้องนอน โยนปืนพกลงโต๊ะ แล้วเดินไปยืนมองแตนที่นั่งนิ่งอยู่บนเตียง มึงได้ยินข่าวไอ้เก่งตายหรือยัง แตนพยักหน้าช้าๆ ไม่กล้าพูด เสี่ยจอมกัดฟัน มือกำแน่น ก่อนจะพูดใส่แตนว่า ถ้าพี่มึงมันยังไม่ตาย มันคงไม่ปล่อยกูไว้แน่ เสียงหมาเห่าลั่นหน้าบ้าน ไฟสปอตไลท์กระพริบสองจังหวะ ลูกน้องเสี่ยรีบวิ่งออกไปดู แต่ไม่เจอใคร มีเพียงกล่องไม้เล็กๆวางไว้หน้าประตู ในนั้นมีกระดาษเขียนไว้ด้วยเลือดหมูว่า คนถัดไปคือมึง เสี่ยจอมหน้าซีด สั่งลูกน้องเฝ้าระวังทั้งคืน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ยงนั่งมองอยู่จากยอดต้นไม้หลังบ้าน เขาเห็นแตนเดินมาที่ระเบียง เธอยกมือแตะท้อง สายตาเธอเศร้า แต่ไม่หวาดกลัวเหมือนคนอื่น ยงยกกล้องส่องทางไกลขึ้น มองใบหน้าน้องสาวอย่างเต็มตา แววตาแบบเดิมที่เขาจำได้ดี แตน มึงยังอยู่จริงๆ เขาวางปืนลง หายใจลึก ก่อนจะพูดในใจ พรุ่งนี้ กูจะพามึงออกจากที่นี่ ไม่ว่ามึงจะยอม หรือไม่ก็ตาม เช้าวันถัดมา แตนได้รับจดหมายซองเล็ก ไม่มีชื่อของผู้ส่ง เมื่อเปิดออก มีเพียงภาพเก่าใบหนึ่ง ภาพของเธอกับพี่ชายในวัยเด็ก ถ่ายหน้าบ้านไม้เก่า ใต้ภาพเขียนด้วยลายมือว่า แตนน้องพี่ พี่ยังอยู่ และพี่จะพามึงหนีไปเอง ที่ท้ายหมู่บ้าน เสียงเครื่องจักรดังไม่ขาดสาย ไม่มีใครสังเกตว่า ชายกรรมกรหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าทำงานเมื่อเช้า คือเสือยงที่กลับมาเหยียบแผ่นดินเกิดอีกครั้ง เขาสวมหมวกเก่าๆ หน้าเปื้อนโคลน แต่ในอกเสื้อมีกระบอกเหล็กสั้นซ่อนอยู่ พร้อมกระสุนเบอร์ศูนย์สามนัด ช่วงบ่าย เสี่ยจอมเดินทางมาถึง ลงจากรถกระบะหรู พร้อมคนคุ้มกันสามคน ใส่แว่นดำ เดินเชิดหน้า เหมือนเจ้าของทุกตารางเมตรในหมู่บ้านนี้ เขามาดูงานตามปกติ แต่มือข้างหนึ่งไม่เคยปล่อยจากปืนสั้นในเอว อีกมือถือโทรศัพท์ เพราะได้ข่าวว่ามีคนเห็นผู้ชายหน้าเหมือนไอ้ยงแถวท้ายบ่อ ยงมองจากที่สูงบนคันดิน ลมหายใจเขาหนัก หัวใจเต้นรัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความแค้นมันสั่นร่าง มึงเป็นคนสุดท้ายที่จับแตนไป พวกมึงต้องตายกันให้หมด เขาเดินอ้อมหลังโรงเก็บอุปกรณ์ ซุ่มอยู่หลังเครื่องล้างทราย สายตาล็อกเป้าไปยังหัวของเสี่ยจอม ปืนในมือกระชับแน่น ไม่มีสั่น ไม่มีลังเล ปัง เสียงปืนกลบเสียงเครื่องจักร กระสุนเจาะเข้าข้างกกหูซ้ายของเสี่ยจอม เลือดสาดกระเด็นใส่ลูกน้องทั้งสาม ร่างเสี่ยล้มทั้งยืน ไม่มีแม้แต่เสียงร้อง ปัง ปัง ยงยิงซ้ำอีกสองนัด ทะลุหน้าอกลูกน้องสองคน อีกคนวิ่งหนีหายไปทางคันดิน ยงกระโดดลงน้ำข้างบ่อ หายวับไปในพริบตา ไม่ถึงสิบนาที เสียงไซเรนตำรวจดังทั่วพื้นที่ เมื่อเข้ามาถึงที่เกิดเหตุ ก็ไม่พบใครแล้ว กล้องวงจรปิดหันผิดมุม ไม่มีหลักฐานใดชี้ชัดว่าใครคือฆาตกร กลางร่างเสี่ยจอม มีป้ายไม้ไผ่ปักไว้ เขียนชัดด้วยสีแดงเลือดว่า กูจะล้างแค้นแทนพ่อ แทนน้องกู แตนยืนมองข่าวในทีวี ใบหน้าเธอซีด น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ในมือเธอยังถือรูปถ่ายใบเดิม หลังภาพมีลายมือเขียนไว้เพิ่มว่า พี่ฆ่ามันแล้ว พรุ่งนี้จะมารับ กลางป่าหลังหมู่บ้าน ชายคนหนึ่งถูกมัดมือไขว้หลัง ปากโดนผ้าดิบอุดแน่น ดวงตาเบิกโพลง เหงื่อไหลท่วมหน้า เขาคือไอ้สิงห์ มือซ้ายของผู้ใหญ่เสน คนที่เคยลากพ่อยงไปมัดกับต้นไม้ ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา ยงยืนอยู่ตรงหน้า ปืนลูกซองพาดไหล่ ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความแค้น ยงพูดกับมันว่า กูจะไม่ยิงมึงตอนนี้ มึงต้องตอบกูก่อน ว่ามึงเผาพ่อกูทำไม ไอ้สิงห์ร้องอู้อี้ในลำคอ ดิ้นไปมา แต่เชือกที่มัดแน่นไม่มีทางหลุด ยงก้มลง กระชากผ้าออกจากปากมัน มันหอบหายใจ ตะโกนลั่น กู กูแค่ทำตามคำสั่ง พี่เสนบอกให้เผา กูไม่ได้อยากฆ่า ยงเงียบ แววตาเปลี่ยนไปทันที เขากระชากคอเสื้อไอ้สิงห์ ลากมันไปผูกไว้กับต้นไม้ใหญ่ เชือกที่ผูกแน่นยิ่งขึ้น เท้าทั้งสองข้างแทบไม่แตะพื้น ข้างเท้า มีกระป๋องน้ำมันสามถัง ที่หามมาจากโรงเก็บของเก่า เขาเปิดฝา เทน้ำมันช้าๆ รอบโคนต้นไม้ ไอ้สิงห์เริ่มร้องไห้ เสียงสั่นเครือ กูขอโทษ กูแค่ทำตามคำสั่ง พ่อมึงมันขัดขาเสี่ย พวกเขาไม่อยากให้มันเปิดโปงเรื่องซื้อที่ แล้วมึงก็เผาพ่อกูทั้งเป็นเหรอ มึงฆ่าคนบริสุทธิ์ได้ยังไง ยงจุดไฟแช็ก เปลวไฟลอยขึ้นปลายไม้ เสียงกรีดร้องของไอ้สิงห์ ดังสะท้อนทั่วป่าราวสัตว์ถูกเชือด ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ยงยืนมองนิ่ง ไม่มีแม้แววลังเล นี่คือผลตอบแทนของมึง ไอ้คนที่สั่งมึง กูกำลังจะไปหา ยงเดินจากไปอย่างเย็นชา เหลือเพียงเสียงลั่นของไม้แห้ง และศพไม่เกรียมของคนที่ฆ่าพ่อเขา คืนนั้น ผู้ใหญ่เสนได้รับจดหมายหนึ่งฉบับ ในนั้นมีกระดูกนิ้วมือ กับแผ่นกระดาษแผ่นเดียวที่เขียนว่า รายต่อไปคือมึง ไอ้เสน ผู้ใหญ่เสนโยนจดหมายในมือลงพื้น ใบหน้าซีด เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง ทั้งที่แอร์เย็นจนขนลุก นิ้วกระดูกที่แนบมากับจดหมาย ยังคงนอนนิ่งบนโต๊ะ เหมือนจะเตือนว่า กูเอาจริง ผู้ใหญ่หันไปมองลูกน้อง สายตาหนักแน่นขึ้นทันที เก็บมันก่อนที่มันจะมาถึงกู ใครฆ่ามันได้ กูจ่ายห้าแสน ค่ำวันเดียวกัน หมวดบูนนายตำรวจหนุ่มประจำโรงพักท้ายหมู่บ้าน ได้รับแฟลชไดรฟ์นิรนาม และซองสีน้ำตาล ไม่มีชื่อผู้ส่ง ในนั้นมีเพียงไฟล์เสียงชื่อว่า คำสารภาพของไอ้สิงห์ หมวดบูนเปิดฟัง เสียงแรกที่ได้ยินคือ เสียงชายร้องไห้ และพูดเสียงสั่นว่า พ่อมันโดนสั่งเก็บเพราะไปขุดเรื่องซื้อที่ป่าชายเขา ผู้ใหญ่เสนกลัวความแตก เลยให้กูเผาทิ้งให้หมด กูไม่ได้อยากทำ แต่กูขัดไม่ได้ ส่วนน้องมัน เสี่ยจอมขอแลกกับที่นาอีกห้าไร่ เด็กอายุแค่สิบสี่เอง หมวดบูนชะงัก มือที่จับแฟลชไดรฟ์แน่นขึ้น วันรุ่งขึ้น หมวดบูนเดินเข้าตลาด เปิดลำโพงเสียงตามสายของหมู่บ้าน เสียบแฟลชไดรฟ์กดเล่น เสียงไอ้สิงห์ร้องไห้และคำว่า กูเผาพ่อมันตามคำสั่งผู้ใหญ่เสน ดังไปทั่วทั้งตลาด ทุกคนหยุดชะงัก ที่บ้านผู้ใหญ่เสน เสียงโทรศัพท์เข้าไม่หยุด ลูกน้องหลายคนหนีหาย คนในหมู่บ้านเริ่มพากันตั้งคำถามว่า มันฆ่าคนจริงเหรอ นางแตน น้องไอ้ยง ถูกขายจริงเหรอ หมวดบูนเก็บแฟลชไดรฟ์เดินกลับโรงพักเงียบๆ คืนนั้น หน้าบ้านผู้ใหญ่เสน มีป้ายห้อยเขียนไว้ว่า คำพูดมึง กูทำให้คนทั้งหมู่บ้านได้ยินแล้ว ต่อไปกูจะตามฆ่ามึงให้ได้ หลังคลิปเสียงถูกเปิด หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เหมือนแตกเป็นเสียง ฝั่งหนึ่ง เริ่มพูดชื่อเสือยงแบบไม่กลัว อีกฝั่งยังอยู่ใต้คำสั่งผู้ใหญ่เสนที่เต็มไปด้วยปืน ความเงียบกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด ผู้ใหญ่เสนไม่พูดอะไรอีก เขาไม่ตอบสื่อ ไม่ตอบตำรวจ ไม่ตอบลูกบ้าน แต่สิ่งที่เขาทำคือซ้อนแผน แตน ถูกหลอกให้ออกนอกบ้าน หญิงชราคนหนึ่งที่เธอเคยไว้ใจ บอกว่ามีคนฝากรูปพ่อมาให้ ให้ไปเอาที่ศาลาเก่าท้ายหมู่บ้าน เธอรีบไป โดยไม่ทันสังเกตว่ามีใครสะกดรอยตาม ศาลาไม้ที่เคยเป็นที่ประชุมหมู่บ้านในอดีต ตอนนี้เหลือเพียงเสาเก่าๆและพื้นไม้ผุๆ แตนเดินเข้ามาช้าๆ ในมือกำกระเป๋าผ้าไว้แน่น แววตากังวล ทันใดนั้น เสียงฝีเท้า ดังขึ้นจากด้านหลัง ชายสี่คนกระโจนเข้าหาเธอ พร้อมกระสอบผ้าหนา เธอกรีดร้อง ดิ้นสุดแรง แต่ไม่ทัน เธอถูกมัดมือ ลากเข้าไปในห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นศาลา ผู้ใหญ่เสนยืนรออยู่ในความมืด ในมือมีปืนลูกโม่ หน้าเขาไม่มีแววลังเล มึงคือเหยื่อล่อ และถ้าไอ้ยงมันโผล่มา มันจะตายเหมือนกัน แต่เขาไม่รู้เลยว่า เสือยง ยืนมองอยู่จากหลังคาศาลา ตั้งแต่ต้น เขารู้ทัน ตั้งแต่แตนหายไปจากบ้าน เขาแฝงตัวมาที่ศาลาก่อนหน้า ซุ่มอยู่บนโครงเหล็กด้านบน ในมือ มีกล่องระเบิดจุดชนวน เมื่อแตนถูกลากเข้าไปในห้องใต้ดิน ยงกดสวิตช์พื้นไม้ระเบิดกลางศาลา ไฟลุกท่วม คนที่อยู่ข้างในหนีกันอลหม่าน เสียงระเบิดดังสนั่น แต่ไม่มีใครเห็นคนยิง เพราะยง ซุ่มอยู่ในเงามืด และเลือกระเบิดเฉพาะคนที่อยู่ในรายชื่อ เขาหยิบปืนสั้นขึ้นมายิงไปที่หัวลูกน้องผู้ใหญ่ตายคาที่ อีกสองคนหนีไปพร้อมไฟลวกทั้งตัว แตน รอดจากแรงระเบิด เพราะยงกดระเบิดเฉพาะจุด เขากระโจนลงไป อุ้มเธอขึ้นจากควัน แล้ววิ่งฝ่าความมืดออกหลังศาลา คืนเดียว หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรู้ว่า เสือยงมันกลับมาแก้แค้น ในห้องของผู้ใหญ่เสน มีข้อความหนึ่งเขียนไว้บนกระจกด้วยเลือดว่า กับดักของมึง คือกับดักของตัวเองพวกโง่ เช้าวันถัดมา หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบ ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีใครกล้าเปิดร้าน ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจจากบ้านผู้ใหญ่เสน ข่าวไฟไหม้ศาลา ศพลูกน้องถูกยิงหัวกลางกองเพลิง แพร่กระจายเร็วกว่าไฟที่เผาไม้ทั้งหลัง คนที่ยังอยู่ฝั่งผู้ใหญ่เสน เริ่มเก็บของหนี บางคนเอ่ยปากสารภาพกับหมวดบูนว่าเคยเห็นพ่อของยงถูกลากไปเผาจริง กลางหมู่บ้าน มีไม้ไผ่ปักอยู่ มีผ้าขาวม้าเก่าๆผูกไว้ เหมือนผ้าที่พ่อของยงเคยใช้เวลาเข้าป่า ข้อความที่เขียนไว้คือ เหลือศพมึงอีกคนเดียว ผู้ใหญ่เสน ผู้ใหญ่เสนปิดประตูบ้านเงียบ ให้ลูกน้องเหลือเพียงสองคนเฝ้าหน้าบ้าน คนอื่นไม่ไว้ใจ ไม่มีใครกล้ารับเงิน แม้จะให้กี่แสนก็ตาม เขาอยู่กับปืนในมือ เพราะรู้ว่า คืนนี้ มันจะมา แตนพักอยู่บ้านพักหมวดบูนยงไม่โผล่มาอีกเลย หลังช่วยเธอจากไฟ แต่มีข้อความสั้นๆ ถูกส่งผ่านคนขายของกลางตลาด อยู่กับหมวดนะ พี่ฆ่ามันเสร็จ พี่จะมารับ แตนร้องไห้ แต่ไม่ได้ห้าม เพราะเธอเองก็อยากเห็นคนสั่งฆ่าพ่อเธอตายกับตา ค่ำวันนั้น ไฟบ้านผู้ใหญ่เสนดับทั้งหลัง ลูกน้องสองคนถูกยิงทะลุคอ กลางถนนหน้าบ้าน ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีเสียงรถ ร่างหนึ่งเดินฝ่าความมืด เข้าประตูบ้านที่เปิดอ้า เหมือนมีใครรออยู่แล้ว ผู้ใหญ่เสนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ ปืนในมือลั่นใส่ก่อนทันเห็นหน้า ปัง แต่กระสุนพลาด ฝังเข้าฝาผนัง ก่อนเสียงของอีกกระบอกจะตามมา ปัง ลูกตะกั่วเจาะทะลุเข่าขวา ผู้ใหญ่เสนล้มลงกับพื้น ร้องลั่น ยงเดินออกมาช้าๆ ในมือยังถือปืน สายตานิ่ง แต่เลือดในตาเดือดจัด สิบห้าปีที่แล้ว มึงเผาพ่อกู มึงลากน้องกูไปขาย วันนี้ กูจะลากมึงไปลงหลุม ผู้ใหญ่เสนพยายามคลาน แต่ทันทีที่เงยหน้า ปลายกระบอกจ่อเข้าระหว่างตา ปัง เสียงเงียบสนิท หลังคาบ้านผู้ใหญ่มีควันลอยขึ้น ข้างศพ มีป้ายไม้หนึ่งแผ่นเขียนไว้ว่า เสือยง กลับมาฆ่าพวกมึงแล้ว หลังเสียงปืนคืนสุดท้ายดังขึ้น หมู่บ้านที่เคยเงียบก็กลายเป็นเมืองผี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านผู้ใหญ่เสน ไม่มีใครเก็บศพ ไม่มีแม้แต่ตำรวจกล้ารายงาน เพราะทุกคนรู้ มันไม่ใช่อาชญากรรม แต่มันคือคำพิพากษา เช้าวันรุ่งขึ้น แตนยืนรออยู่ริมทุ่ง ที่นั่นคือบ้านไม้เก่า ที่เคยเป็นบ้านเกิดของเธอกับพี่ชาย ตอนนี้เหลือแค่ซากเสา กับแผ่นไม้เก่าๆที่ถูกเผาไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน เสียงเท้าเดินช้าๆ ดังมาจากแนวป่า ยง เดินออกมาพร้อมกระเป๋าเก่า ในมือนั้นไม่มีปืน มีแค่ห่อผ้าขาว ห่อที่ใส่ขี้เถ้าของพ่อ แตนเงยหน้ามองพี่ชาย ยงวางห่อผ้าลง ก้มลงใช้มือเปล่าขุดดินริมเสาเก่า แล้วฝังเถ้าพ่อไว้ใต้ต้นไม้เล็กๆ กลับบ้านแล้วนะพ่อ ผมล้างแค้นให้พ่อได้แล้วนะ ผมพาน้องกลับมาด้วยนะพ่อ แตนร้องไห้เงียบๆ ก่อนจะเดินเข้าไปจับแขนพี่ชายแน่น เหมือนกลัวเขาจะหายไปอีก เย็นวันนั้น หมวดบูนนั่งอยู่บนโรงพัก อ่านแฟ้มคดีทั้งหมด เขาไม่เขียนรายงาน ไม่ตั้งข้อหา เขาแค่เขียนโน้ตเล็กๆบนแฟ้มว่า ทุกศพตายตามความผิด ไม่มีหลักฐานใดขัดแย้ง แล้วปิดแฟ้ม ลุกขึ้น เดินออกไปจากโต๊ะ คืนนั้น เสือยงกับแตนเดินออกจากหมู่บ้าน มีเพียงเป้ผ้าเก่า กับทารกในครรภ์ที่กำลังจะเกิด ระหว่างทาง ยงหันกลับไปมองหมู่บ้านเป็นครั้งสุดท้าย เงาบ้านไม้โบราณลางเลือนอยู่ไกลๆ กูไม่ใช่ฆาตกร กูคือคนที่กลับมาทวงความยุติธรรม ด้วยมือกูเอง ข่าวชายชื่อยง ที่เคยถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกร แต่กลับล้างบางอิทธิพลทั้งหมู่บ้าน แพร่ไปทั่วภาคเหนือ ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขายังอยู่หรือไม่